สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับจูนไปเรื่อยอีกแล้ว วันนี้จูนไปเรื่อยมากับ Yamaha อันนี้เป็นอะไร E01 นั่นเองนะคะ เป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า 100% นี่เลย เดี๋ยวจูนพาไปดูกัน อันนี้จะเป็นการบอกเล่าในสไตล์แบบการขับขี่จริงๆของจูนนะ ที่ได้ไปขี่ที่เขาใหญ่มา เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง บรรยากาศวันนี้ก็คึกคักมากเลยค่ะ มีพี่ๆสื่อมวลชนมากันเยอะมาก ขี่ขึ้นเขากันอย่างมันสุดๆ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ารถจะเป็นยังไง รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ แว็บแรกคือจูนคิดว่าเป็น NMAX เลย แต่โอเค เขาเอาตัว NMAX เนี่ยมาเป็นโครงในการออกแบบตัว Yamaha E01 ตัวนี้ ถ้ามองในมุมผู้หญิงก่อนรถตัวนี้แบบว่าดีมากเลยนะ เบาะกว้างเก็บของได้สะดวก คือแบบมันก็คือ NMAX แหละมั้ง คือจูนก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่มันคล้ายๆกันเลยจริงๆ และการวางเท้าการอะไร สามารถวางแบบแนวระนาบได้ แล้วก็วางยืดไปข้างหน้าได้ อันนี้ชอบมากสุดๆ หน้าจอเป็น LED นะคะ แล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED ชัดคมสุดๆ โดยรวมของรถนะคะ เหมือนจะดูใหญ่ แต่ตอนขี่คือนางเบามากนะคะ น้องตัวเนี้ยสำหรับจูนคือเปิดคันเร่งไม่พุ่ง อันนี้ดีมาก มันมีทั้งหมด 3 โหมดค่ะ Eco Standard และ Power แต่ส่วนตัวจูนได้ลองแค่ Eco กับ Power นะ อันนี้พูดกันตามตรง พอดีว่าขึ้นเขาเนี่ยใช้ Power ไปตลอดเลย แต่มันมีจุดหนึ่งที่เป็นเนินเขา จูนกดเปลี่ยนผิดเป็น Eco แล้ว เอ๊ะ ทำไมมันรู้สึกว่าอื้อขึ้น แต่เขาขึ้นได้ค่ะ เป็นเนินสูงที่สุดที่ขึ้นไปถ่ายรูปกันเนี่ย เขาขึ้นได้ เราก็เลยรู้สึกว่า แสดงว่าใช้ไฟฟ้าเนี่ยกับรถกับโหมด Eco เนี่ย มันก็ไม่ได้แย่หรือเปล่า มันก็สามารถขึ้นเขาได้เหมือนกันนะเนี่ย ส่วนตัวชอบเกียร์ R ถอยหลังมากเลยนะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยไปจ่ายตลาดนะคะ เกียร์ R เขาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ถ้าเรากดปุ๊บ และกดโหมด มันจะถอยหลังเบาๆ คือเหมือนเราไม่ต้องออกแรงเยอะเลย เขาจะช่วยเราในการถอยหลัง ถ้าเราขนของจากตลาดหรืออะไร เราไม่ต้องใช้ขาดันแบบรุนแรงและทีนี้รถก็จะทรงตัวได้ดี มันดีจริงๆสำหรับการเป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้าสำหรับผู้หญิงเนาะ อย่างเราใช้งานประจำวันอะดีมากๆ อันนี้ชอบ การเปิดปิดสวิตช์เบาะนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพราะว่าเขาอยู่ตรงกลางนะคะ และที่ชอบมากๆเนี่ยคือการชาร์จแบตเสียบตรงกลางได้เลยหน้ารถเปิดปุ๊บ เข้าง่ายเข้าปุ๊บเสียบได้เลยเนี่ยชอบสุดๆเลยค่ะ เครื่องยนต์เนี่ยเขาเคลมว่าเท่ากับ 125 ซีซีของรถสันดาปนะคะ แต่ตัวจูนอะได้ลองแล้ว บิดสักประมาณ 90 น้องยังโอเคอยู่บิดไปไวปกติเลยค่ะ ก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ และเขาเคลมว่าถ้าวิ่งโหมด Eco 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะคะ เราจะวิ่งระยะทางได้ถึง 130 กิโลเมตรกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ กับมุมมองภายนอกของตัวเจ้า E01 ตัวนี้คือจูนได้ test มาแล้วรู้สึกว่า มันโอเคกว่าแบรนด์จีนที่จูนเคย test แล้วกัน อันนี้คือพูดได้เลยเนาะ เพราะว่า test เองจริงๆ มันไม่เปิดคันเร่งแล้วแบบไม่บิดสุดพุ่งไม่อะไรเลย เนียบเนียบไปลื่นๆเลยอ่ะ ชอบมากๆ แล้วก็ที่ชาร์จแบตอยู่ข้างหน้า อันนี้โดนใจนะคะ แล้วก็มีเกียร์ถอยหลัง รวมๆแล้วคือทำได้ดีในรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า อยากเอามาใช้ในชีวิตประจำวันมาก แต่ว่าเขายังไม่ทำออกมาขายนะคะ อันนี้ต้องรอดูว่าเขาจะปรับยังไงเนาะ และวันนี้ต้องขอบคุณทาง Yamaha นะคะ ที่เชิญเราไปได้ร่วมทดสอบเจ้า E01 ตัวนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะคะ และครั้งต่อไปจูนไปเรื่อยจะไปไหน ติดตามกันเลยค่ะ